กลับมาอีกครั้งกับช่วงสั่งอาหารหน่อยคลับคลับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่อกำกิ๋นสุก
วันนี้เป็นร้านอาหารเหนือของคุณบิวนะครับสไตล์เมืองแพร่แห่ระเบิดนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มากินอย่างเดียววันนี้เรามีภารกิจมาทำด้วย
ทำไมถึงไม่อยากมาแบบถ่ายแล้วก็กินอาหารเฉย
คนละอย่าง คือมันก็ไม่มีอะไรจะพูดเพราะมันอร่อยทุกอย่างมันก็จะพูดได้แค่อร่อยไง
แล้วช่วงนี้ไม่มีงานด้วยไงคือ
ก็ต้องมีอะไรทำ
ๆเออ
ถ้าภารกิจสำเร็จเนี่ยคือจะมีคนเลี้ยงอาหาร
ใช
อ่า
อ๋อคือว่า
่
หาคนแพ้เลี้ยงอาหาร
หาผู้ไม่ชนะแล้วก็เลี้ยงอาหาร
หาเจ้าหาเจ้ามือ
หาเจ้ามือ
หาเจ้ามือ
ทำไมรู้สึกแปลกๆครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคนได้รับภารกิจอะไรนะฮะ
ลองพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมแบบ
Everybody have a mission
อ่ะเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับคุณตรงพูดภาษาอังกฤษแล้วฮะ
ครับผม ไอ้สัส
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
ร้อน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 
ภารกิจของพี่ตรงในวันนี้ที่จะต้องทำระหว่างการทานอาหารที่กำกินวันนี้นะคะ ก็คือทำให้พี่รัฐใช้มือถือเซลฟี่กับทุกคนพร้อมกับอาหารให้ได้
เชียเชียเชีย อ่ะลองดูต้องลองดู
ภารกิจของพี่ดิมทำให้พี่ตรงรีวิวอาหารแบบแรปเปอร์
ก็คือว่าต้องให้ตรงแบบว่าชิมอาหารปุ๊บลาบเนื้อมันกันลำกันหนักมันก็จะประจัดมันก็จะประสาทอย่างนี้นะใช่ไหมโอเค
ใช่
ง่ายมากสบายมากจัดให้ครับรอดูเลย
ภารกิจของพี่รัฐทำให้พี่จำร้องเพลงที่มีภาษาเหนือออกมาให้ได้
โอ้ ทำไมได้ยากอย่างเงี้ยแค่จำร้องเพลงก็ยากแล้วจะจำร้องเพลงภาษาเหนือด้วยเหรอจรัลมโนเพ็ชรอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอเคโอเค
อ่า โอเคนะภารกิจของพี่จำก็คือทำให้พี่ดิมเนี่ยรีวิวอาหารกำกินโดยใช้เพลง Tattoo Colour แล้วแล้วแป้งเนื้อลงไปนิดหน่อยเปลี่ยนเนื้อนิดหน่อย
เออเออ
ยากไหมคะ
เออ
อ่ะตอนนี้ก็รับทราบภารกิจกันแล้วนะครับแต่ว่าเราเนี่ยถ้าทำภารกิจสำเร็จอะจะได้ภารกิจละสิบคะแนนแต่ว่าตอนสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวมีคำถามจากพี่บิวด้วย บวกบวกให้อีกห้าคะแนน
อ๋อ คะแนนพิเศษ
พอเป็นเกมกับช่องเนี้ยผมเตรียมตัวแพ้อีกแล้วอะเอาไงผมจะสู้ให้ได้โอเคงั้นมาที่ร้านอาหารของเพื่อนเราคุณบิวเลมอนซุปนะฮะผมอยากจะเล่าว่าเขาว่าทำเองคนเดียวเลยนะตอนแรกเปิดร้านสองอาทิตย์แรกเนี้ยก็คือว่าบิวร้านเองแต่งร้านเองเป็นพ่อครัวเองคนเดียวแต่วันนี้มีเพื่อนมาช่วยแล้วก็คือว่าตอนนี้พ่อครัวมีสองคน
อืม
ก็คือคุณมิ้งและคุณบิวนะครับสถานที่นะครับก็คือตั้งกำกินสุกนะฮะตั้งอยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับผมรสชาติลาบพี่บิวเนี่ยคือเราคุ้นเคยกันดีเราคบพี่บิวมานานเราเคยไปกินลาบที่เมืองแพร่ของร้านร้านที่แม่พี่บิวทำด้วยก็คือรสชาตินั้นแต่ยกมาอยู่ที่กรุงเทพตอนนี้เน้นที่
อืม อืม
Delivery แล้วก็ Take away ได้มารับมารับที่หน้าร้านได้เพราะว่าร้านยังไม่สะดวกให้ให้นั่งแต่ร้านอ่ะแต่งสวยมากร้านก็คือถือว่าเป็นทีเด็ดแต่ว่าตอนนี้มาตรการของโควิดต่างๆก็อาจจะนั่งนั่งไม่ได้โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูเชื่อวันนี้พี่บิวนะฮะทำอะไรมาให้เรากินบ้างนะครับ
ครับผม น่ากินทุกอย่างเลยนะ
มีลาบคั่ว
อืม
มีจิ้นลาบจิ้นลาบก็จะเป็นจิ้นก็คือเนื้อวัว ภาษาเหนือนะครับส่วนนี้ก็จะนี้ได้ออกเยอะมากคนโซนนี้จะชอบกินลาบทอด
อ๋อ ลาบทอดแต่ว่าใส่พริกลาบ
แต่นี่เป็นลาบ แต่เป็นลาบทอดที่เป็นรสชาติของลาบเหนือ
ลาบเหนือทอดไม่ใช่ลาบอีสานไม่ใช่มีข้าวคั่วไม่ได้มีอะไรแบบนั้นอีสานจะมีข้าวคั่ว
นะ ครับ
แต่ลาบเหนือจะไม่ใส่ข้าวคั่ว
อืม
แล้วก็ลาบอีสานจะไม่มีพริกลาบแต่ลาบเหนือเนี่ย signature อยู่ที่พริกลาบแล้วร้านนี้มีพริกลาบจำหน่ายด้วย
อ่าก็ ครับผม
อืม
มีอ่อมเนื้อนะครับแล้วก็มีอันนี้น้ำเงี้ยวเป็นน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวสูตรเมืองแพร่มันจะไม่เหมือนเชียงรายเชียงรายจะเข้มข้นและเผ็ดหน่อยใช่ไหมแล้วก็จะมีทีเด็ดอย่างบางร้านก็จะมีที่คุณชอบกินอ่ะน้ำ
อืม
อืม
เขาเรียกว่าน้ำพริกน้ำย้อย
เอา
มันก็คือกระเทียมหอมทอดแล้วก็เกลือปรุงรสผงชูรสอะไรอย่างเงี้ย
ตัวตัวกัดเลย อืม
แล้วก็ราดลงไปมันจะทำให้แบบโคตรมหากาฬความอร่อย
ก็กลายเป็นก็กลายเป็นเขาเรียกหนมหนมเส้นเมืองแพร่ที่ใส่น้ำย้อย
อ่า สไตล์เป็นแบบนี้ผมเลยชอบมาก
อืมโอเค
อันนี้อะไรลาบเนื้อใช่ไหม
เป็นเนื้อวัวภาษาเหนือเรียกจิ้นลาบ
จิ้นลาบทำไมถึงเรียกจิ้น
จิ้นก็คือเนื้อลาบก็คือลาบ
อ๋อจิ้นที่แปลว่าเนื้อเหรอไม่ได้ไม่ได้แปลว่าแบบชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม อ้าวก็เหมือนกันไงจิ้นกับชิ้น
อ๋อเหมือนกันเหรอ
แล้ว imagine นี่แปลว่าอะไร
ครับผม
imagine
อิเมจินแปลว่าจิ้นของอิเม
อ๋อ Imagine all love อะไรเนี่ย
นี่คืออะไรครับ
นี่คือเป็นลาบเนื้อวัว
เออแล้วก็แบบว่าทำเสียงอร่อยอร่อยอร่อยทำแบบอร่อย
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันเนื้อเนื้อสับมาละเอียดมากเลยเนาะ
เนี่ยอย่างงี้เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยโอ้เป็นเนื้อที่ดีมากเลย
เรื่องสับเนื้อผมเล่าให้ฟังพ่อครัวคนที่สองก็คือคุณมิ้งมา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 วันแรก
คุณมิงคุณมิงเป็นเพื่อนเพื่อนเราที่เชียงใหม่
มาปุ๊บก็คือล็อกดาวน์เลยนะฮะแต่ว่าเดลิเวอรี่ยังขายอยู่แล้วก็ take away อยู่นะฮะมาเลยปุ๊บเขาสับยืนสับลาบเขาบอกว่าเนื้อเนี่ยคนคนทำลาบเนี่ยละเอียดก็ถือว่ายิ่งดียิ่งเก่ง
อืม
เนี่ยตอนนี้ยืนสับนี่ ตาลอยอยู่ เดินไปทักแม่งมีสะดุ้งด้วย
เชฟไปโดนอะไรมา
มึงจะเอาละเอียดไปไหนมึงจะทำลูกชิ้นเหรอ
กินดีครับกินดี อืม
มึงเคยกินบ่อยแล้วไม่ใช่เหรออ๋อลืมไปต้องแบบโอเคโทษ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 
เอ้ยโหพี่แบบ อืม
เออกินแบบยูทูบเบอร์อ่ะ
โอ้ย นี่มันเทียบได้กับพวกเนื้อมัตสึซากะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออโอมาสกาเซ
อืมอร่อยมาก
เนี่ยคุณทำเสียงอย่างเงี้ยเวลาแบบคนดูหรือว่าลูกค้าร้านอื่นเห็นนะเขาจะชอบไปคุณรีวิว
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
อืม
อืม
สดมากครับท่านผู้ชมน่าจะแล่ข้างหลังบ้านเลย
สุดยอด
อืมเครื่องในนี้ไม่มีความคาวเลยครับ
ไม่ได้ใส่
อืม <laughs> อร่อยมาก นี่คือลาบเหนือที่มีคุณภาพมาก
ครับ
อร่อยมากเพราะว่าความที่เขาสับละเอียดมาก เครื่องลาบต่างๆเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเนื้อได้แบบ
มิ้นยังไงนะทำไมต้องสับทำไมต้องสับนานนะเหตุผลคืออะไรนะ
ทั่วถึง
เหนียวนุ่มอร่อย
เนื้อเนื้อมันจะ tender ขึ้นมันจะนุ่มขึ้น
มาถึงเมนูนี้ครับไม่แน่ใจว่าเป็นต้มยำหรือเป็นอ่อมกันแน่ครับเขาเรียก
เฮ้ย
เขาเรียกอ่อม อ่อมอ่อมอ่อมเนื้อนี่เอง อ่อมแบบนี้ครับแอบฟิวชั่นอีสานลงมานิดนึงใส่ปลาร้าเข้าไปด้วย
จริงๆอ่อมทางเหนือก็รับแต่สูตรใส่ปลาร้าอยู่แล้วเพราะทางเหนือก็ทำอาหารด้วย
เอาเหรอเหนือใส่ปลาร้า
ครับทางเหนือก็ใช้ปลาร้า
ทางเหนือก็ใช้ปลาร้าเหมือนกันก็คือ
ใช่ไหม
Southeast Asia ทั้งภูมิภาคเนี่ยลาวพม่าอินโดนีเซียอะไรเงี้ยก็มีปลาร้าเหมือนกัน
อืม
เฮ้ย
เออมาอีกแล้ว
นี่มันกลิ่น ของกินที่น่าจะอร่อยมากๆแค่กลิ่นเราก็รู้แล้วว่าอร่อยน้ำลายแตกเลยครับคุณผู้ชม
ครับผม
อืม
ไม่แต่
มึงมึง มึงกินทุกเมนูเลยได้ไหม <laughs> กูชอบดูมึงกินป่ะ
เนื้อมีความฉุนมาความขมของอ่อมเนี่ยอร่อยเป็นขมที่ดี
อ๋อ balance ใส่คำเดียว
เป็นไงบ้างคุณโตคิดว่ารสชาติน่าจะเป็นไงบ้าง
ผมว่ารสชาติน่าจะมีความ
ไม่ได้กินจำกิน
อ๋อเหรอ
อ๋อนี่คือคุณไม่กินคุณก็สามารถรีวิวอาหารได้
ได้ทุกอย่าง
มืออาชีพจริงนะ
ถ้าเคี้ยวเนี่ยนุ่มแน่นอนกรามของเขามีความเกร็งก่อนที่เขาจะกัดลงไปเพราะว่าข้างนอกต้องกรอบ
ฝากไปบอกเขาที ว่ากำกินอร่อยดี เย้
ช่วงนี้แต่งเพลงเยอะเอาฝากทีใช่ไหมโอ้โหแล้วตอนนี้รับรองว่าแฟนคลับกินล้นหลามแน่นอน
พวกคุณมีเพลงสำหรับเขาไหมตอนการกินอะไรเงี้ย
อ้าว เดือดร้อนพวกกูซะแล้ว
ทำให้พี่ดิมเนี่ยร้องแปลงเพลงของแทททูให้เกี่ยวกับอาหารเหนือให้ได้
เอ้าไอ้รัฐมีเพลงเขาไหม ให้มึงก่อนแล้วกัน
วันแตงกวาที่ผ่านไปช้าๆ
เช็ดโต
ต้องมีคนได้สิบคะแนนจากเรื่องนี้แน่ๆเลย
นี่ ซึ้งแล้วน้ำใจน้ำเงี้ยวเมืองแพร่ ได้ไหม
ก็ดีนะ
อ่ะก็ถือว่าผ่านแล้วนะฮะทุกคน
แต่คุณไม่มีเหรอ
กูก็สาจบไม่ได้เท่ น้ำเงี้ยวฉันรับไม่ไหว ไอ้สัตว์ท่าน
อ้าวปลูกผักกาดดองไว้เพื่อเธอ
ประกาศอ่าตอนนี้ไก่สุพรรณิกามีเพลงกับลาบทอดบ้างตรง
กูเหรอ
ภารกิจของพี่ดิมทำให้พี่ตรงรีวิวอาหารแบบแรปเปอร์
ลาบนี้
เอางี้บอกไม่มีก็ได้
ตอนแรกตอนแรกผมตกใจนึกว่าแบบลาบนี้มีบุญ
ใช่ถ้าเกิดคุณถ้าเกิดคุณอันเนี้ยทุกอย่างมีบุญคุณได้หมดไปเลยแกงอ่อมก็มีคุณคุณคุณใหญ่
นี้มีบุญ
น้ำเงี้ยวเป็นไงน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวมีบุญ
คุณอะไร
คุณเซ็ตมาตรฐานนี้ขึ้นมาแล้วอ่ะมันได้หมดแล้วอ่ะ
มะนาวได้หมด
กินแล้วนึกถึงเพลงเพลงเหนือป่ะ
ภารกิจของพี่รัฐทำให้พี่จำร้องเพลงที่มีภาษาเหนือออกมาให้ได้
นึกถึงเพลงอะไรช่วยร้องให้กูสบายใจสักเพลงหนึ่งหน่อยจำ
ลาบหมูนี้แท้จริงอร่อยดีก็กิน
มาเดี๋ยวเพลงเหนือด้วย
จำไม่ร้องเพลงเหนือสักเพลงเหรอ
แต่กูร้องได้ไหม
ร้องไม่ได้กู
ถ้ากูร้องได้กูต้องห้ามจำคำกู
ไม่ ถ้าถ้ามึงร้องมึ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 งร้องไอ้นี่ที่ร้องมึงเป็นแรปแรปมึงเยอะแรปมึงเยอะไหม
เฮ้ยจะกูจำสิ
โอเคโอเคโอเคคุณรอของคุณเลยคุณรอแต่ง
โต๊ะอาละลาลา อยากให้ทานได้กิน
ได้ไหมเขาเขา
ไม่ใช่ได้เหรอ อร่อย
อ่า
ได้ก็จะเป็นสาวแล้วอันนี้
อ๋อได้ไม่ได้
น้ำเงี้ยวแบบเราเราไม่เอามันเนี่ยเราเอาฟิวชั่นเราสมัยใหม่หน่อยแรปหน่อย
ข้ามไปเลยได้ไหม ไปไหนอ่ะ
นิดนึง
ผมจะเอาแรปมาห่อให้
อันนี้กูไม่ได้จริง
สักหน่อย ไม่ได้จริงเหรอ เอ้ย
สามทีแล้ว
อันนี้อร่อยอยู่แล้วเราเคยกินของบิวอยู่แล้วก็ใครที่ชอบน้ำเงี้ยวที่กลิ่นมันจะแตกต่างนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีความเบากว่า smooth กว่าก็น่าจะชอบน้ำเงี้ยวแบบเมืองแพร่
ถ้าใส่น้ำย้อยลงไปอีกนะก็ยิ่งดีเลย
ใส่เยอะอะไรเยอะใส่น้อยอะไรน้อยนะ
คือน้ำย้อยหรือว่าผงชูรสฮะ
อยู่ในนี้หมดแล้ว
คุณตรงทำไมเขาเรียกน้ำเงี้ยวอ่ะ
อร่อย
เพราะมันมีดอกงิ้วอยู่เขาใส่ดอกงิ้ว
อ๋อเขา เงี้ยวเงี้ยวใช่ไหม
ใช่
นี่ดอกงิ้ว
ทำไมเขาเรียกขนมจีนอ่ะคุณตรง
เพราะว่ามันเป็นขนมเส้นใช่ไหมทุย
นี่ครับคือดอกงิ้วจะไม่ร้องงิ้วเลยสักหน่อยเลยเหรอ
เชียร์ฟอชงส่งฟองไหล
ไม่อย่างนี้อย่างนั้นคุณตรงโอ้โหตลก
แต่ว่าอันนี้คือคุณใส่น้ำพริกน้ำย้อยเข้าไปคือที่ร้านเนี่ยไม่ได้ใส่อันนี้ก็สั่งมาใส่เองหรือว่าไง
ก็คือแยกขายเพราะว่าน้ำไอ้เนี่ยตัวน้ำย้อยเนี่ยมันจะกินคลุกข้าวก็ได้กินกับลาบก็ได้กินกับน้ำเงี้ยวก็ได้ใส่อะไรได้หมดอเนกประสงค์อารมณ์พริกน้ำปลาของคนภาคกลางอะไรเงี้ย
ใส่ได้ทุกอย่าง
ครับใส่หน้ามันก็ได้ด้วย
ว่าแล้ว ไม่น่าเลยดุดันจริง
แนะนำผมชอบที่สุดนี้ก็คือสิ่งนี้อ่าผมย้ำอีกทีแล้วกันนะที่ผมชอบสุดแน่ๆก็คือผมก็จะแนะนำเมนูนี้ครับไม่ใช่พริกลาบแต่เป็นน้ำเงี้ยวเพราะว่าหากินยากน้ำเงี้ยวสูตรเมืองแพร่คือถ้าเกิดว่าอยากกินน้ำเงี้ยวที่แบบว่าอีกมิติหนึ่งแล้วก็มีน้ำย้อยมาเติมด้วยเนี่ยก็คือน้ำเงี้ยวของที่นี่นะฮะเพราะเป็นสูตรเมืองแพร่คุณกินแล้วคุณจะต้องชอบครับผม
คือจริงๆร้านเนี้ยเราเคยมากินกันแล้ว
ครับ
เมนูเขามีเยอะแยะมากมายก็ใครชอบแบบไหนก็มาเลือกทานแต่ว่าส่วนตัวผมนะมาแล้วก็ต้องสั่งก็คือลาบเนื้อก็คือทีเด็ดของผมกำกิ๋นสุกตอนนี้เปิด Delivery โดยมีเป็นเซตๆด้วยประกอบไปด้วยชุดกินข้าวลำทานได้ สี่ถึงห้า คนนะครับผมแล้วก็มี
ทานหมูคณะ
ใช่ชุดกินโวยกินโวย สองถึงสาม คน
บวยไม่ไหวใช่ไหมกินเร็วรีบกินรีบไป
ครับ แล้วก็โวยวายเดี๋ยวก็กินนู่นกินนู่นกินนู่นกินนี่กินหยังกินหยัง
อ๋อกินบวยกินบวยกินบวย
แล้วก็อีกชุดชุดคนเมียง
คนเมียงเนี่ยแปลว่าคนคนอยู่ทางภาคเหนือ
คนภาคเหนือคนเมืองเซต สี่ถึงห้า คนเขามีชุดกินสุกจิ้นแล้วตอนนี้นะครับที่กำกินสุกเนี่ยเขาก็มีเมนูใหม่อีกเยอะแยะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วนะฮะแกงคั่วไก่หมูกรอบคั่วพริกลาบนะครับข้าวอบไก่นึ่งเมียงนะครับแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยเข้าไปดูกันได้ในเพจของกำกินสุกนะครับผมแล้วเขาก็มี ไลน์ แอดด้วยนะฮะแอดกำกินสุกครับสั่งได้ทั้ง ไลน์ แมน แล้วก็ Grab ด้วยนะครับ
หรือบอกว่าบางคนนะครับที่บอกว่าเอออยากอยู่ที่บ้านอยากทำกับข้าวเองพริกลาบทางร้านก็มีขายด้วยแล้วก็มีน้ำพริกน้ำย้อยขายด้วยนะครับสามารถไปคลุกข้าวสวยร้อนๆทานได้เลย
ใช่อันเนี้ยทีเด็ด
นะครับ
เรามีคำถามจากพี่บิวนะฮะเก็บคะแนนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ห้าคะแนน
บวกห้าคะแนน
ลองแรปลองแรป สูตรพริกลาบนี่ครับตกทอดกันมาแล้วกี่รุ่นกี่ปี ผมคิดว่ามีไม่ต่ำกว่าสิบถ้ามากกว่านี้กูคงไม่ต้องหยิบอ่ะอย่างเงี้ยลองดู
อ่า ก็
ช่วยเพื่อนหน่อย
สำหรับพริกลาบกี่ปีคุณว่า
เอา
อ่ะผมว่ายี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีมันก็เป็นพอดีแล้วคุณไม่ดักคุณรู้จะรู้
ผมเอาผมผมบวกเพิ่มไปอีกสามสิบห้าปี
ผมให้สามสิบปี
สามสิบปีใครว่าไม่ดีแต่เราก็ดี
ให้คะแนนมันไปเถอะจริง ก็คือสรุปก็คือ
สิบห้าปี
สามสี่ยี่สิบห้า
สามสิบ
สามสิบห้า
อ่าคุณบิวครับแล้วลาบคุณมีกี่ปีคุณบิว
แม่ผมขายตั้งแต่ผมอายุประมาณเจ็ดขวบตอนนี้ผมอายุสามสิบเจ็ดแล้ว
อ่าสามสิบปี
สามสิบปีจำถูกเป๊ะเลยสามสิบปี
โอ้โห แรปแรปชมมันหน่อยแรปชมมันหน่อย
จำถูกที่สามสิบปีครับผม
โอ้ยชอบเยอะสัมผัสกันลงแล้วอ่ะ
งั้นเราจะสรุปคะแนนนะคะ ก็คือว่าคนที่ทำภารกิจสำเร็จแบบสมบูรณ์คือพี่รัฐได้ไปสิบคะแนน
โอ้โห โอ้โห
ส่วนพี่จำเนี่ยถือว่าทำได้แต่ว่าไม่สมบูรณ์ ก็โดนหักไปครึ่งหนึ่งเป็นห้าคะแนน
ครับผม
แต่ว่าพี่จำได้คะแนนพิเศษเมื่อกี้อีกห้าคะแนน เป็นสิบคะแนน
โอ้โหสิบสิบ
เท่ากับว่าพี่รัฐกับพี่จำได้คนละสิบคะแนน ก็คือว่าไม่ต้องจ่ายค่าอาหารวันนี้ค่ะ
อ่า
คนจ่ายก็เป็นพี่ตรงกับพี่ดิม
อ่ะเรามาแลกกันหน่อย เฮ้ยไม่รู้จักค่าอาหารเราทำมือทำจาน
เนี่ยตอนเนี้ย ตอนนี้ผมควรจะแรปใส่หน้ามันเลยส่งคะแนนไปแล้ว
เออ เราถ่ายรูปฉลองความสำเร็จกันเถอะ ลงเพจ
เอามาครับวันนี้นะครับผมกับตรงขอเลี้ยงอาหารเองเพราะว่าทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ
ผมขอรู้ภารกิจได้ไหมภารกิจของคุณรัฐคืออะไร
ทำให้พี่จ้ำร้องเพลงภาษาเหนือ
คุณจำภารกิจคืออะไร
ให้ดิมอ่ะร้องเป็นภาษาเหนือเหมือนกัน
แต่ว่าต้องเป็นให้แบบให้ร้องเพลงแทททูแปลงเป็นแปลงแทททูเป็นภาษาเหนือ
อ๋อแล้วจำ
น้อง
อ๋อ
พยายามจะ guideline อยู่เมื่อกี้
อ๋อ เอาของมึงคืออะไร
ของผมนะครับ
เอาเอามาให้มันให้มันสารภาพบาปมาเอง
ผมยังไม่รู้เลยว่าภารกิจมันคืออะไร
ของผมนะครับให้ทุกคนแรป
ทุกคนเลย
แล้วทุกคนก็นอนแฟบแล้วทุกคนก็หงายแก๊กให้
ของกูเนี่ย
ให้พี่ตรงแรปครับ
ของกูเนี่ยก็กูไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันคือให้พี่รัฐถือกล้องถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่ทั้งวง
อ๋อมึงก็เลยอยากจะถ่าย
แล้วตอนถ่ายทำแล้วกูพยายามบิ้วถ่ายแล้วเถอะถ่ายรูปเถอะไอ้เย็ดแม่แล้วก็ถ่ายแล้วถ่ายแล้วยังไม่ถ่ายไอ้เหี้ย
ครับวันนี้เราอยู่ที่กำกิ๋นสุกนะครับใครที่คิดถึงอาหารเหนือแบบว่ารสชาติต้นตำรับแท้ๆเลยเนี่ยมาที่นี่ครับกำกิ๋นสุกที่เพชรบุรีตัดใหม่
อยู่ตรงโรงพยาบาลเพชรเวชครับ
อ่าด้วยอาหารที่แบบว่าพริกลาบเนี่ยอย่างที่บอกว่าอาหารเหนือเนี่ยกุญแจกุญแจสำคัญคือพริกลาบถ้าพริกลาบดีทุกอย่างดีร้านนี้ครับตำเองคั่วเองใหม่ทุกอาทิตย์ส่งตรงจากเมืองแพร่ครับรับรองว่าอร่อยเด็ดทุกเมนูครับผม
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับกับเอ่อ Channel Tattoo Colour ที วี ครับผมเดี๋ยว
และใครที่อยากให้เราไปเยี่ยมร้านอาหารไหนนะครับสั่งอาหารหน่อยครับพร้อมไปทุกที่ครับผมโอ้โหไมโครโฟนนี่น่าจะกรอบมากเลยนะครับ
อ๋อมีแดกไมโครโฟนแล้ว
ลองรีวิวลองเป็นแรป
แดกไปโอ้ วันนี้หมดเท่านี้
ครับผม
สั่งอาหารหน่อยคลับครับลาไปก่อนครับฝากร้านกำกิ๋นสุกไว้ในดวงใจด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ